สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาคั่วหน่อใส่ไข่เนาะ ไปซื้อหน่อมาเจ้า เอามาคั่วเนาะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ คั่วหน่อ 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 กระทะนี่มันบ่จะเป๋นหยังเจ้า ตี้เป๋นขาวๆ นั่น ป้าดาวเอาทอดไข่เนาะ ตะกี้เนาะ ตักไข่ออกก็คั่วหน่อต่อ คั่วหน่อ คั่วหน่อ มันเป๋นหน่อไม้อัดเนาะ ป้าดาวต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยละ ต้มน้ำทิ้งประมาณ 20 นาทีเนาะ หน่อไม้สดยังบ่ออกแต่เจ้า เดือนหน้านี่แหละ หน่อไม้สดยังไม่ออกอีกอะ คั่วแบบบ้านๆ เนาะ หอมกระเทียม ป้าดาวใจ๊กระเทียมอี่โปนเนาะ ผัดหน่อ คั่วหน่อ คั่วหน่อ ผัดหน่อค่ะ คั่วใส่ไข่ ผัดใส่ไข่เนาะ เดี๋ยวนะ อากาศมันเย็นนะเจ้า เมืองนอกเนาะ ซอสหอยบ่ใค่ออก แล้วเจ้า มันจะบ่จะเค็มเนาะ ใส่ซอสหอย แล้วก็นี่โชยุญี่ปุ่นเนาะ เอาน้ำใส่ไปนิดนึ่งเจ้า จะได้มันก็ต้องใส่เนาะน้ำ โชยุ โชยุ ใส่โชยุไปแล้วก็ใส่ซอสหอยไป จะกะบ่ถูกหรอก จะบอกบ่ได้ เพราะว่าแต่ละครั้งทำบ่เต้ากั๋นกับข้าวเนาะ ว่าใส่หม้อหือ หม้อหือ เฮาก็กะเอาอย่างกะ มันจืดไปแล้วก็เพิ่มเติมได้ แต่จะไปหื้อมันเค็ม เครื่องปรุงนี่จะบ่ต๋ายตั๋วเลย เพราะว่าแต่ละครั้งทำกับข้าวเยอะพ่อง น้อยพ่อง จะเร่งเต๋าแฮงแต๊บ่ได้เจ้า เดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นเนาะ กระเด็นใส่ผาบ้าน รอบทั้งปู๊นเป๋นผาบ้านทั้งนั้นนั่นน่ะ ป้าดาวใส่ไข่สองใบเนาะ หน่อมันหางเดียวเจ้าเนี่ย หางใหญ่ๆ ปุ้มๆ เจ้า ต้องผัดหน่อหื้อมันสุก เถิงจะเอาไข่เข้าใส่ได้เนาะ <coughs> ก๋นเจ้า ก๋นหื้อไข่มันด่าง นี่ละเจ้า เวลาไข่มันด่างแล้วมันจะเหมาะเนาะ หอมหอม เอาจานข้าวมาเจ้า ตักราดข้าว หอมหอมหอม ไอ้กะ ป้าดาวเอาพริกหยวกเข้าใส่เนาะ แล้วก็ตี้เขียวๆ นั่นคือพริกหนุ่มเจ้า เอาใส่เม็ดนึ่งเนาะ นี่พริกเผ็ดนะเนี่ย ตี้เขียวๆ เนี่ย เอาพริกหนุ่มเข้าใส่เม็ดนึ่ง ดูว่ามอนขาวมันสุกหรือยัง ถ้ามอนขาวมันสุกก็ใจ๊ได้ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดหน่อ คั่วหน่อใส่ไข่ ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ ผัดหน่อหื้อมันสุกก่อนเจ้า ถ้าเป๋นหน่อไม้อัดก็ควรเอาไปล้างน้ำเหียก่อนเนาะ ล้างน้ำแล้วก็หั่นต้ม ใผมีเวลาก็ต้มน้ำทิ้งประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีเนาะ ถ้าเป๋นหน่อไม้อัด แล้วก็เอาออกมาล้างน้ำอีก ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ